สุขสำบายล้วนหวนขึ้นมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้สิมาแก้ตัวที่บั้งที่มันสุคาฐาน เป็นเลากระดาษเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นบาดนี้เอามาใส่ขี้มือสูตรปุ๋ย สิแก้ตัวบั้งที่มันออกข้างตั้งแต่มื้อก่อนๆบั้งแรก บาดนี้ก็ว่าสิเฮ็ดแก้มือมันไปหลงขี้มือ เอาขี้มือบั้งไฟกาบกล้วยบั้งนี่ไปเฮ็ดก็เลยสุบ่มีแฮงไป บาดนี้ก็เลยมาแก้ตัวใหม่ใส่กระดาษ A4 ใส่กระดาษ A4 พันพับเคิ่งแล้วก็หันใส่ปากกา เหลาปากกา ขี้มือก็จะอยู่ในกระดาษก็จะหลาย นี่ละแกนมันก็สิส่ำกระดาษ ไอ้ส่ำปากกาสีแดงตัวนี้นะ หันใส่ปากกาแดง ก็ใส่ลวดถักเดิน ใส่ลวดถักเดินอ้อม เอาติดกาวใส่ เอาหนวดกุ้งติดใส่เลากระดาษซะก่อน แล้วก็เดินลวดทับไว้ ตำ แล้วก็เฮาก็ตำ ตำแล้ว ตำให้แน่นแล้ว เฮาก็จั่งซี่ฮู ใส่กระดาษ A4 นี่ใส่กระดาษ A4 สูตรเดียวกันกับบั้งไฟท่อ 5 เบิ่งจั่งหนึ่งว่าแม่นบั้งไฟท่อ 5 พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นแนวใดไปชมกันเลยบาดนี้ บ่เสียเวลา คลิปนี้บ่ยาว เรียบร้อย มาถึงสถานที่ฐานจุดอีกเหมือนเดิม มื้อนี้ใส่มากันบรรยากาศกลางทุ่ง ล็อตแก้โตแก้ทาง หลังจากมื้อเช้านี่สุคาฐานบ่ออกจากฐานเลากระดาษ เพราะหลงขี้มือ เป็นขี้มือกาบกล้วย เอากาบกล้วยมาเฮ็ดเลากระดาษ บาดนี้ก็เลยเปลี่ยนมาใส่เป็นขี้มือสูตรปุ๋ย แก้ตัวมาใหม่ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น แข่งกับกาบกล้วยซุปเปอร์ฮอตเหมือนเดิม ขนาด 4 นิ้ว ตัวนี้ขนาด 5 นิ้ว ไปชมกันเลยพี่น้อง สิเป็นแนวใด ตัวนี้คือขี้มือกาบกล้วย สูตรกาบกล้วย ใส่กาบกล้วย ตัวนี้กาบกล้วยบ่แม่นใบตอง กาบกล้วย ตัวนี้ใส่ขี้มือสูตรปุ๋ย ใส่เลากระดาษ A4 เคียนด้วยลวด ล็อกหางด้วยกาว อ่ะ ไปชมกันเลย สิเป็นแนวใดบาดนี้ กาบกล้วย ขนาด 4 นิ้ว เป็นแนวใด อ๋อ ติดเรียบร้อย เอาเคลื่อนลงมา เบาๆ โตนเตน โตนเตน โอ้ เดี๋ยวสิซูมพี่น้องเบิ่งว่าหางเป็นจั่งใด สิเห็นบ่ อ่ะ นี่หางพี่น้อง เคลื่อนตามลมเบาๆ หาง เคลื่อนเข้าปลายไม้ เอา จังหวะสุดท้ายผ่านไป เป๊ะ หลังจากกาบกล้วยจูดไปแล้วบางหันนี่ ก็อยากไปทางอ่อนๆจักหน่อย เนื่องจากว่ารีดหลาย บาดนี้ก็มาเบิ่งเลากระดาษ สิเป็นจั่งใดบาดนี้ สิขึ้นหรือบ่ขึ้น เบิ่งกันเลยพี่น้อง เอา ขึ้นหรือบ่ขึ้น โอ้ <laughs> โอ้ แฮงไปเลยพี่น้องเหมือนเดิม <laughs> เอา ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อย่าสิว่าตั๋ว ว่าสิว่าต้มว่าตั๋วกันเด้อ เนื่องจากว่าเฮ็ดเต็มที่แล้ว มาสู้เต็มที่แล้ว บ่สามารถที่จะเฮ็ดให้มันทีรี่ได้ ตอนนี้ลำตัวยังเผาบ่ทันเลิศบ่ทันแล้วอยู่ สูตรนี้เผาคักเผาแน่ แต่ว่าถ้าเฮ็ดบั้งใหญ่กว่านี้ ถ้าซี่ฮูแบบมีฮู มีเหล็กยอดเหล็กหยัง มันก็อาจสิขึ้นอยู่ก็บ่จักเด้อพี่น้อง นี่นะ สูตรนี่ แต่ว่าก็มันก็มีฮูอยู่ ตั้งแต่ตัวนี้มันก็แจดออกจากฐานคราวหนึ่ง แจดมันเจอขี้มือตัน มันก็บ่มีแฮงไป บาดมันก็สู้ ขีดตุ่มลงมาคือเก่า หรือตำขี้มือแน่นโพดก็บ่จัก นี่ เลากระดาษสิไหม้จั่งซี้ล่ะ ยังไหม้ ยังไหม้บ่ทันเซาอยู่เลยนี่ ยังควันทวนๆอยู่ โอ้ย เผาบ่เลิศบ่แล้ว แบบไอเดียตอนนั้น เผาได้เผาดี เผาแดก เผาดัน <laughs> เอา จบคลิปนี้สำหรับบั้งไฟเลากระดาษเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิว่าต้มว่าตั๋วกัน ก็พยายามเฮ็ดวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย ไปว่ามันสิขึ้นนี่ล่ะ พยายามเฮ็ดแปลกๆให้พี่น้องเบิ่งว่าหามันขึ้นแน่ว่าซั่นดอก สรุปแล้วก็คือกลับไปหยุดอยู่ที่สูตรของกาบกล้วยเหมือนเดิม เอา ให้มันลอยองค์ลงลงไปนำน้ำแกงพุ้นล่ะ ปั๊บ ไป ลอยไป ลอยไป โอ้ย เขาแพ้เขาเจ้าแล้ว <laughs> ไป จบคลิปนี้สำหรับบั้งไฟกระดาษพี่น้อง ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม อย่าว่าไร้สาระเลย ฮาอย่างเดียว <laughs> ขอโทษขออภัยมื้อนี้ ต้มพี่น้องสองบั้งแล้วมันบ่ขึ้น